สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีพี่พิงน้องชาว YouTube ครับ เอฟ ซี หนองคายดินด่วน อยู่กับหนองคายดินด่วนอีกเช่นเคยครับ คือเก่าเหรอพี่น้อง งานยาวครับ วันนี้พามาเอากับ แคทสามหนึ่งสอง แคทสามหนึ่งสอง ซี ครับ สามหนึ่งสอง ซี เบิ้งครับ เทียบเท่าร้อยยี่สิบครับตัวนี้ เบิ้งการยืนครับพี่น้องเบิ้งการยืนเบิ้งการล่วงดินแข็งนี่ครับ เล้าแล้วครับ ขึ้นชื่อว่าสู้แข็งครับนี่ นี่ดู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 รถขนาดร้อยยี่สิบ ตักขึ้นสิบล้อได้สบายครับ ดูดู โอ้คักคักพี่น้อง เบิ่งรถจกดินแข็งนู่น ให้ท้ายครับว่านี่ลึกจากเมตร ลึกกี่เมตรดู นี่ครับ ทีมงานโซนหนองคาย หลงหัวปลาดุก โอ้ ดูจากรถยืนครับ กับรถสิบล้อ ให้ทายว่านี่ ลึกกี่เมตร แถวบ้าน เรียกดินตับม้าครับนี่ ดินตับม้า น้องๆหินครับพี่น้อง ดินเนี้ยไปใช้ถมที่ ถมบ่อ น้ำเริ่มออกแล้วครับน้ำเริ่มไหลมาแล้ว โอ้แข็งครับดินอันนี้ แข็งแต่ก็ สบายมากครับสำหรับแคท ดูระดับความเร็วครับพี่น้องหจกสพิชยาก่อสร้างครับ งานป้อนดินลงเขื่อนกั้นตลิ่งพังน้ำโขง หนองคายครับ รับดินทุกหน้างานครับใครมีรถแมคโครก็ หน้างานก็สั่งไปเอา เพื่อจะเอาลง แม่น้ำโขงลงเขื่อนกั้นตลิ่งพัง ทำเป็นฐานราก ฐานล่างครับ เอาทรายลงเอาหินลง โอ้ใช้ดินอีกเยอะครับอีกหลาย อีกหลายหมื่นคิว ที่เป็นรถสิบล้อก็ หลายพันเที่ยวครับ งานยาวครับ ฝากติดตามครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกเรื่อยๆว่า จะไปเอากับ แมคโครคันไหนอีก หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ